โอ้อะไร
เอาคุณหมอมาแล้วคุณหมอมาดูหน่อยเร็ว
เอออะไรมาว่าบอก
หมอมาดูทวดหน่อย
น้องก็ตัวละ
พรุ่งนี้ตะวันแดงนครสวรรค์ค่ะขึ้นเที่ยงคืน
เออเออ
จองโต๊ะจองโต๊ะได้ยังเอาคุณหมอมาดูหน่อย
คุณหมอคุณหมอเรามาเราเราเราเออน่ะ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 
อยู่ปางศิลาทองค่ะอำเภอ เอ่ออำเภอปางศิลาทองเอาแม่มันมันดิบเหรอปลาส้มอ่ะ
อืมเออน่ะ เออปลาส่งมาเออเอาคนละ
อันไหนคุณหมออันไหนลูกค้าให้ยาโอ้ยลูกค้าให้
นั่นคนละเออคนละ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 
เออเพิ่นเห็นถ้าหนูยังไม่เห็นเด้
คน ละคนละคนละ
ที่แหลก
คะ
คนละ
อ๋อตรงนี้ค่ะ
คนละ อัน
ทวดเป็นอะไรวะ ไหนมาดู
คนละเนี่ยเลี้ยงนั่น
เออเดี๋ยวมันจะเหยียบ
อันนั้นไปบุญอะไรเนี่ยดันไปแล้วใช่ไหมเอาคนละ
มาตีมาตีมาตีมาก็มาอย่าลำไร
คนละเขาไปเออคนละคนละเออคน
กลมบึงอันนี้เป่าหรือยัง
ต่างไป
เป่าหรือยัง อ๋อแม่จับอ๋อแม่จับนี่ไง
เอากับแม่คนละ โอ้โห คนละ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 
เอาแม่ออกแม่ออกให้หนูจับ
คนละโอ้ มัน
เป่ายังเป่าให้ทวดยัง
เป่าเลยเป่าเลย
เป่า
จะกินข้าวกัน กินไข่เออไข่ให้จัดไปเลย
ปกปก ปกตินั่งกินไข่ขาว
เอาบอกด้วย
เอาไป
ปึ๊บค่อยๆกัดลูกค่อยๆกัด
เออให้เลยไป เอาคนน้อยคนนั่นดีเออ
แม่แกะให้แม่แกะให้ แม่แกะให้
เออ
แม่แกะให้
เอาให้คนนั่นเอาให้คนนั่นแอน
ไปเอากับแม่ไปเอากับแม่ดิไปเอากับแม่ดิ
มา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 
แอนให้คนนั่นอีกคนให้คนนั่นอีกหน่วยหนึ่งจ้าคุณน่ะคนอยู่คุณน่ะ
เพชรเพชร
นามาที่ละมาที่นั่นละมาทั้งนี้มาคนน่ะ
ไม่หนูถึงเลยยังถึงเลย
เอาคนน่ะ
โอ้ยนางจาน
คนน่ะ
อย่าไปอย่าไปก่อนอีก
ตั้ง
มาหาลุงมาหาลุงเอานั่งกับลุงนั่งลง
เอาคนน่ะ คนน่ะมาคนน่ะ เออคนน่ะพอไปคนน่ะเอาเอาคนน่ะ
จ้าพี่แก้ว
เออ คนน่ะคนน่ะคนน่ะเอาคนน่ะ
มากินข้าวแล้วจ้า เช่นเคย วันนี้เพิ่มเติมคือแกงเห็ด
เอาคนน่ะ
นั่นไง
ทอดหมู
ไอ้คนน่ะ
เสียบเลย แกง
คีนบ้างไม่คีนบ้าง
คนน่ะ
แกงหมูบ่เห็นใจจับมาเถอะละ
ไก่ย่างนี่คือกินได้
เอาไปคนเออคนเอาคน
ต้มไข่ก็มีค่ะ
เออคนน่ะ
พลอยเอาไข่ไหมพลอย
แกงหมูตักแกงหมูมาแน่
เอากินผู้ละห่อละเมียเฮียน
แกงหมูมาจากแกง
ลองมาเลย
ไป
ผู้ละห่อพอนั่น
พลอยเอาไข่ไหม
ดูรถไฟที่ลูก
พลอยเอาไข่ไหม
ไปคนละไปคนละ
จำก่อนเมื่อยๆแบบนี้
เอาคนละไป
ทำไงต่อ รักแม่ไหม รักพ่อไหม
คนละ
เฮ้ยรักทวดไหม
รักไหม
โอ้ยหอมแก้มทวดก่อน
คนละ
หอมแก้มทวดก่อนโอ้ยอยากได้ เออ
สุขภาพแข็งแรงนะหนูนะ
เมื่อวานนั่นเมื่อวานมาจับแก้มทวด
เออ
แล้วก็วายลงสิไหม
สุขภาพแข็งแรง
แอน
จ๊ะ
นี่ก็มีปลาร้าค่ะ
โอ้
ปลาร้าทอด
กินได้
เอาไปไป เอาไปละคนน่ะ
โอ้ โอ้ได้มาแล้ว
นั่นนี่ปลาเอาคนน่ะเอาไว้กลางๆอันนี้เด้อนะเอาพันบ่ไป อันน่ะเอาคนน่ะ
เอาเอาเอาไหมลูก
เอาไข่เหลืองไหมคะ
เออไปละไปคนน่ะ
ไม่เขาจะกินไข่ขาว
ไปละคนน่ะ เออคนน่ะ
รักแม่ไหม รักแม่ไหม
โอ้สอบข้าวโพดแต่แต่แล้วนะเฮ้ยคนน่ะคนน่ะคนน่ะ
รักพ่อไหม อ๋อรักทวดไหม เอาไหมหอมแก้มหอมแก้มทวดก่อน หอมแก้มทวดก่อน อ๋อทวดหอมหมู เอาอันไหนคะ เอาอันนี้โอเคค่ะ
โอ้อันนั้นดีว่ะไข่แดงก็คือ
กินแน่อยู่จ้ะ
อันนั้นเจ๊กัน
แล้วแต่
ไป
ร้านตอนเพื่อนรถจานนึง
คนน่ะ คนน่ะไป
ตอนกินจานนึงเออ
อันนั้นไปอันนั้นเอาคนน่ะ
เอากินให้ไม่อยากไป
อ่ะจานเอาจานไม่อยู่
นั่นแม่คนน่ะ